พี่คะ บ้านนี้มีผีไหมคะ
ไออื่นๆเนี่ยแหละเป็นแบบตัวผ่านเงินเลย ติ่งดาราพอมีแบบซิงเกิลออกก็ต้องไปซื้อละพอปะ
เยอะเยอะมาก เยอะกว่าค่ากินเลยแม่
ไปเรียนญี่ปุ่น1 ปี
ใช้เงินไปเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Daisuki
เจเดลามา plus
Plus พี่สาว
น้องสาว นี่ก็คงจะเป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าก่อนจะไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อย่างแรกคือเรามี passion ละ
อืม
อย่างที่สองคือเราเนี่ยอยากจะต้องแบบเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวไปก่อนบ้าง และที่สำคัญที่สุดเนี่ยปัจจัยสำคัญเลยก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ไปเรียนญี่ปุ่น1 ปีใช้เงินไปเท่าไหร่
ซึ่งคุณพี่เนี่ยก็ไปเรียนมาเมื่อปีที่แล้วเองเนาะปี 2020 ก็จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตมากที่สุดแล้ว ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าไปเรียนที่เมืองไหน ไปเรียนโรงเรียนอะไร เจอได้ยังไง
อืม
เพราะว่าในแต่ละเมืองของจังหวัดในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีค่าครองชีพที่แตกต่างกัน ซึ่งก็จะมีผลต่อค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องแบบเตรียมตัวไปด้วย
ใช่แล้วค่ะ ก็โอเค เราก็ไปเรียนอยู่ที่จังหวัดคานากาวะ เป็นจังหวัดที่อยู่ข้างๆโตเกียวเลย ก็คือสามารถนั่งรถไฟเข้าโตเกียวได้ภายใน1 ชั่วโมง เราไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโตไก ก็คือมันไม่ใช่โรงเรียนสอนภาษานะ แต่มันจะเป็นคณะพิเศษที่อยู่ในมหาลัย เรียกว่าเบกกะ ซึ่งที่เราเจอมหาลัยนี้ได้ก็คือคุณน้องนั่นเอง
อืม
จบจากมหาลัยนี้ แล้วน้องก็บอกว่า เอ้ยที่มหาลัยอ่ะมันมีคณะพิเศษที่แบบว่าให้คนต่างชาติเข้าไปเรียนภาษาอย่างเดียวได้ด้วยนะ เราก็เลยแบบศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม
อืม เราเนี่ยก็บอกแนะนำพี่ไปในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าพอดีวันนั้นอ่ะมีบูธของโตไกอ่ะมาออกที่
อืม
Japan Study Fair อะไรอย่างงี้ด้วยคือเขาแบบมีสำนักงานที่ไทย
อืม
ก็เลยแบบเหมือนพาไปแล้วก็ไปให้นั่งคุยกับอาจารย์เลย
คุยกันไปคุยกันมาก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคที่นี่ก็โอเคนี่แล้วอีกอย่างก็คือ คุณน้องเนี่ยจบจากที่นี่ก็การันตีได้ในระดับหนึ่งว่าฉันจะไปรอดในการเป็นที่ญี่ปุ่นนี้
เธอใช้เป็นเกณฑ์เหรอ
ใช่คือถ้าเธอไปรอดฉันก็ไปรอดไง
เธอคิดอย่างนั้นเหรอ อยากให้ฉันได้มาเล่านะว่า4 ปีในมหาลัยเนี่ยฉันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ถ้าอยากจะให้มาเล่าก็ไว้คลิปหน้าละกันนะวันนี้เอาเรื่องค่าใช้จ่ายก่อน
อืม โอเควันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เราเรียนในจังหวัดคานากาวะแล้วก็การเรียนภาษาในมหาวิทยาลัยใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่ก็สามารถเอาข้อมูลเราไปอ้างอิงได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายมากหรือน้อยก็จะขึ้นอยู่กับเมืองที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นแหละแล้วก็เราไปบวกลบคูณหารดูกันเองแล้วกันเนาะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่าใช้จ่ายหลักๆก็จะมีทั้งหมด10อย่างด้วยกัน
อย่างแรกนะคะเป็นค่าเทอมค่ะ ที่2คือค่าที่พัก ที่3คือค่าน้ำไฟแล้วก็แก๊ส อย่างที่4คือค่าเน็ตบ้าน อย่างที่5คือค่าซิมมือถือ
อย่างที่6ค่าประกันสุขภาพอย่างที่7ค่าอาหารอย่างที่8ค่าเข้าของเครื่องใช้อย่างที่9ค่าเดินทางแล้วก็อย่างที่10ค่าอื่นๆมีทั้งหมด10ข้อด้วยกันแล้วก็จะมาแจกแจงกันให้ดูว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่บ้างใน1ปีที่ผ่านมา
เริ่มที่ค่าเทอมกันเลยค่ะ
ค่าเทอมก็จะเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม ก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็แบ่ง 1 ปีมี 2 เทอม เทอม 1 จะเป็นเมษา เทอม 2 จะเป็นตุลา ซึ่งเราจะเข้าเทอมไหนก็ได้นะ ก่อนไปเราก็หาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่แหละว่าแบบมันมีราคาประมาณเท่าไหร่บ้าง ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 900,000 เยน ก็คือประมาณ 2-3 แสนบาท ส่วนที่เราไปอ่ะมันเป็นของมหาลัย มันก็เลยจะราคาไม่ได้แพงมาก ก็จะถูกลงมาหน่อยคือ 780,000 เยน
อืม
ซึ่งมันก็จะมีค่ายิบย่อยอื่น ๆ อีก แบบเช่นค่าแลกข้าวอีก 10,000 เยน แล้วก็มีพวกแบบค่าโอนเงินจากไทยไปญี่ปุ่น ค่าส่งเอกสาร คือเราไม่ได้ใช้เอเจนซี่ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการเองทั้งหมดเลย มันก็จะมีค่าใช้จ่ายยิบย่อยพวกนี้โผล่เข้ามาด้วย
อืม ประมาณเท่าไหร่ค่าโอนเงินค่าอะไรเงี้ย
ค่าโอนเงินคือตอนนั้นโอนเงินก็คือค่าเทอมครึ่งหนึ่งก่อนนะ ก็คือครึ่งหนึ่งของ 780,000อ่ะคือประมาณ 400,000 ก็โอนเงินไปประมาณ1,900 บาท ค่าส่งไปรษณีย์พวกเอกสารของเราอะประมาณแบบ900 บาทเลยมั้ง ส่งไปมหาลัยเพื่อให้เขาแบบประทับตาให้เราอะไรประมาณเนี้ย ก่อนที่เราจะไปขอวีซ่า ซึ่งจริงๆเราไปเรียนแค่6 เดือนก็ได้นะ เพราะว่ามันจ่ายเงินทีละเทอม
อ่ะแล้วทำไมเธอไปเรียน1 ปีอ่ะ
จริงๆ ตอนนั้นก็ลังเลเหมือนกันนะว่าแบบจะเรียน 6 เดือนหรือว่า 1 ปีดี เพราะว่าแบบตอนนั้นอะเรียนจบ 6 เดือนแล้วก็รู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยได้อะยังรู้สึกแบบตัวเองยังไม่ได้ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นอะก็เลยแบบโทรไปหาพี่ชายว่าแบบเอ้ยเอาไงดีจะเรียนต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วทำไมเธอไม่ถามฉันน่ะ
เออฉันก็เคยถามเธอแล้วแต่เธอก็บอกว่าคิดเอาเองอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบโอ้ยไม่ได้ช่วยแบบไม่ได้ช่วยออกความเห็นอะไรเลยก็เลยไปถามพี่ชายดีกว่าพี่ชายก็ถามว่ามาเรียนญี่ปุ่นทำไม มันก็เลยแบบทำให้เราฉุกคิดได้ว่านอกจากที่เราจะมาเรียนภาษาแล้วอะเราอยากได้ประสบการณ์เราอยากลองใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นพี่ก็บอกว่าถ้าอยากได้ประสบการณ์อะอยู่ญี่ปุ่นยังไม่ครบทุกฤดูเลยยังไม่รู้เลยว่าหนาวมันหนาวขนาดไหนร้อนมันร้อนขนาดไหนเออถ้าอยากได้ประสบการณ์ก็ควรอยู่ให้ครบ1 ปีหรือเปล่า เออพอพี่พูดแบบนั้นก็รู้สึกว่าเออคิดได้ว่าเออก็จริงเนาะเรายังไม่ทันรู้ทั้งหมดของญี่ปุ่นที่เราต้องการรู้เลยแล้วเราจะกลับแล้วเหรอ
อืม
สุดท้ายก็เลยแบบเรียนต่อให้ครบ1 ปีซึ่งจริงๆระหว่างปิดเทอมนั้นอะเราก็แบบถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากเลยนะเพราะเราได้ไปทั้งแบบฝึกงานแล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วย
อืม
ทำให้เราแบบเออพัฒนาการภาษาญี่ปุ่นเราก้าวกระโดดขึ้นมากเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเราคิดถูกแล้วแหละที่เราแบบมาเรียนครบ1 ปี
อืมจริงๆคือแบบการเรียนแค่ในห้องเรียนมันไม่พอจริงๆนะแบบเออเราอุตส่าห์ไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วอะเราก็ควรจะแบบได้ออกไปใช้ชีวิตไปเที่ยวไปทำพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดีเหมือนกันนะอ่ะต่อมาเป็นค่าที่พักก็เป็นค่าใช้จ่ายที่แบบผู้ปกครองหลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าแบบเออที่พักที่ญี่ปุ่นมันแบบราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
อืม อืม ก็ที่เราไปอยู่อะมันเป็นหอมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างถูกคือที่เนี่ยมันจ่ายทีละ6 เดือนนะทั้งหมด90,000 เยนก็คือตกเดือนละ15,000 เยนคืออันเนี้ยรวมน้ำไฟแก๊สเน็ตแล้ว
อืม ถูกมาก
ถือว่าแบบคุ้มมากที่ได้ไปอยู่ที่นี่
ใช้กระจุยกระจาย
เออใช้กันอย่างสิ้นเปลืองมาก
ไม่รักโลกเลยเธออ่ะ
ก็เพราะฉะนั้นอยู่2เทอม1 ปีใช่ไหมก็คือเอา90,000บวก90,000ก็คือ180,000 เยนนี่คือตลอดทั้งปีแล้วรวมทุกอย่างแล้ว มีเพื่อนญี่ปุ่นถามเหมือนกันนะว่าแบบมาเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไปพักที่ไหนหรอราคาเท่าไหร่
อืม
พอเราบอกว่าแบบ ราคา15,000เยนต่อเดือนทุกคนแบบช็อก
เออ
มีราคานี้ด้วยเหรอในประเทศญี่ปุ่นนะ
คือในแบบในภาพคนญี่ปุ่นคงแบบอุ้ยสงสัยห้องน้ำไม่มีต้องเป็นห้องพัดลมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแน่เลย
เออแต่นี่คือไม่ใช่คือห้องมีแอร์แต่คือมี roommate นะแต่ roommate เป็นคนต่างชาติก็คือเราสามารถฝึกภาษาตลอดได้24ชั่วโมงเลยอ่ะไหนลองให้ข้อมูลสิว่าถ้าไปอยู่ข้างนอกอย่างที่เธอเคยไปอยู่อะไปอยู่แบบอพาร์ตเมนต์ทั่วไปอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่
จริงๆฉันก็เคยอยู่หอมหาลัยเหมือนกันตอนไปแรกๆเออตอนนั้นหอยัง10,000
อืม อืม
เยนนะคะ
ถูกมากถูกกว่านี้อีก
ถูกกว่า <laughs> แต่ว่าเขาก็เออพอเข้ามหาลัยแบบเข้าคณะปุ๊บเขาก็ไล่เราออกจากหอค่ะ
เออ
ก็คือเพื่อให้แบบเด็กคณะเบกกะเออมาอยู่แบบพวกเด็กเข้ามหาลัยเราก็เลยแบบโดนไล่พอโดนไล่เนี่ยเราก็ออกไปอยู่แบบข้างนอกมหาลัยมันประมาณ30,000 เยน
อืม
ก็เอาจริงถือว่าไม่แพงนะเพราะว่ามหาลัยบ้านนอกนิดนึง
แต่เห็นภูเขาไฟฟูจินะสวยมาก
เออ
เออคือดี
มันก็จะได้แบบอีกบรรยากาศหนึ่ง
เออ
เออ
แต่30,000อันเนี้ยก็ยังไม่รวมน้ำไฟแก๊สใช่ไหม
ใช่ ก็รวมๆไปแล้วมันก็โหเกือบ40,000อะไรอย่างงี้เลยแหละ
อันนั้นอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเกิดใช้เปลืองนะ แต่ว่าตอนฉันไปอะฉันก็แบบทำพาร์ทไทม์เรียนอะไรก็แบบแทบจะแบบทั้งวันอยู่แล้วอะเหมือนมาแค่ซุกหัวนอนอะ
อืม ก็คือแบบไม่ค่อยได้ใช้น้ำไฟแก๊สแต่ก็รวมๆคือเดือนละประมาณ10,000เยนใช่ไหมค่าน้ำไฟแก๊ส
เออ อืมแล้วก็มีตอนที่ฉันเรียนจบใช่ไหมปีสี่ฉันก็เออเข้าไปทำงานที่โยโกฮาม่าก็เลยย้ายบ้านไปโยโกฮาม่า
อืม อืม
คราวนี้ก็เออค่าใช้จ่ายมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นแหละก็เลยแบบหาบ้านพยายามถูกที่สุดอะประมาณ50,000 เยนอะอันนี้คือถูกที่สุดแล้วนะเออ50,000ถ้าในโตเกียวมันอาจจะมากกว่านี้
เออ คือโยโกฮาม่าก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในคานากาวะเหมือนกันนะ
นั่นแหละก็50,000 เยนคือถูกมากแล้วถูกจนต้องถามแบบเขาเรียกว่าอะไรคนที่แบบอยู่อสังหาริมทรัพย์อะถามว่า พี่คะบ้านนี้มีผีไหมคะ เขาก็ได้แบบ คือเขาไม่ตอบเว้ย
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อ้าว
เขายิ้ม
<laughs> เขายิ้มอะไรเขายิ้มแบบไหนยิ้มแบบมีเลสไน
ไม่รู้แต่เขายิ้ม
<laughs> เราไม่ตอบด้วยนะประเด็น
แต่ก็อยู่มาประมาณแบบปีสองปีก็ไม่ได้มีอะไรนะจริงๆเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์
อืม เราพกยันไปอย่างดี
ใช่พกทุกอย่างเลยอะแบบมีพระพุทธรูปมีแบบ <laughs> จี้ห้อยคอ หูมีทุกอย่างทุกประเทศมีหมด
เออ
แต่ไม่มีของญี่ปุ่นเลยว่ะ
大好き。
อ้าวเราค่าเน็ตเธออะเน็ตของหอปะหรือว่าต้องติดเองยังไง
เน็ตหอก็คือฟรีหมด
อู้
แล้วเร็วด้วยนะเออทุกอย่างคือดีมากแล้วของเธอก็คือต้องไปซื้อเน็ตมาติดใช่ไหม
ดีจังเลยอ่ะ ใช่ก็ตามที่แบบบริษัทบ้านเขาแนะนำอะ <laughs> เราก็ตามนั้นไปอะไรเงี้ยเออเขาคงไม่หลอกเราหรอกอืม
อืม ประมาณเท่าไหร่
3,500อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือมันสามารถแชร์กับเพื่อนข้างห้องได้สมมติเพื่อนข้างห้องก็แบบเป็นคนไทยเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยหรือรู้จักกันอยู่แล้วย้ายมาด้วยกันก็แบบเออช่วยกันออกแล้วก็แบบเปิดให้มันเป็น
อื ม
Wi-Fi อ่ะ
เออก็แชร์ได้
เออมันก็ใช้ได้
เออพอแบบรวมๆบวกแล้วแบบรู้สึกว่าเราอยู่หอมหาลัยคือประหยัดได้ประมาณ300,000 เยนเลยนะเนี่ย
อืมจริง
เออประมาณแสนกว่าบาทอะรู้สึกแบบเอ้ยคุ้มขึ้นมา
คือฟังจนถึงตอนเนี้ยทุกคนคงแบบ search หาแล้วอะว่าแบบมหาลัยโตไกอะไรเงี้ย
ที่ไหน เออ
<laughs> เออก็ถ้าเกิดใครอยากสอบถามแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสอบถามกันหลังไมค์ก็ได้
อืม
เออ ต่อมาก็จะเป็นค่ามือถือเนอะเป็นสิ่งที่แบบ คนเราขาดไม่ได้เลยในชีวิตนี้
ใช่
เออก็คือที่ญี่ปุ่นอ่ะจะมีแบบค่ายใหญ่ๆหลายอันก็คืออย่างเช่น SoftBank ที่ฉันใช้อยู่
อืม
แล้วก็มี au Docomo อะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะมาก
อืม เออแต่ว่าพวกนั้นอ่ะมันจะเป็นสัญญาแบบ2 ปีแต่ถ้าเราอยู่1 ปีแล้วเราไปใช้ค่าใหญ่แบบนั้นอ่ะเราจะเสียค่าผิดสัญญา
แพงมากด้วย
ก็คือค่าผิดสัญญาคือสมมติว่าเราใช้แค่1 ปีแล้วเรายกเลิกอ่ะเราต้องจ่ายเงินที่เหลือด้วยนะไม่ใช่ยกเลิกได้เลย
ฉันโดนมาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เราควรจะหาค่ายที่มันเล็กลงมาหน่อยแล้วก็มีสัญญาแค่1 ปีซิมที่เราใช้อ่ะคือ Big Sim คือมันจะเป็นค่ายที่เล็กลงมาหน่อยมันมีสัญญา1 ปีแล้วตอนนั้นอ่ะมันมีโปรโมชั่นด้วยนะเป็นค่าเปิดซิมแค่1 เยน
โอ้โห
เออแล้วก็มีค่าเขาเรียกว่าแพ็กเกจเน็ตอ่ะ1,000 เยนต่อเดือนก็คือประมาณ300 บาท
รวมๆแล้ว1 ปีเท่าไหร่
ก็คือ12,000 เยน
โอ
เออ้ก็คือถูกมาก
เออถูกจะอยู่ไทย
คือถ้าค่าใหญ่มันประมาณ3,000ถึง5,000 เยนต่อเดือนใช่ป่ะเออ
อืมต่อมาก็จะเป็นค่าประกันสุขภาพที่ทุกคนต้องทำต้องจ่ายนะเออไม่ใช่ว่าแบบไปแล้วจะไม่จ่ายไม่ทำอะไรเงี้ยไม่ได้เขาบังคับทำ
อืม
อย่างตอนที่ฉันไปเนี่ยปี2013มันจะราคาอยู่ที่1,500เยน ของเธอเท่าไหร่เออต่อเดือน
อืมต่อเดือน ของฉันก็1,800 เยนต่อเดือน
ว้ายตายขึ้น
ขึ้น <laughs> แต่คือมันขึ้นอีกรอบหนึ่งด้วยนะคือจู่ๆก็แบบเหมือนตอนนั้นนะอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนยุคเป็นยุคเรวะ ปุ๊บเขาก็บอกว่าเออในเมื่อเราเปลี่ยนยุคเรวะแล้วเราก็จะขอขึ้นเป็น2,000 เยนต่อเดือนก็แบบอ้าวยุคเรวะมันก็ปี2020เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิอะไรอ่ะ
<laughs> เออแต่ก็แบบก็คือก็ขึ้นก็ต้องขึ้นอ่ะเออ
หาเรื่องเปลี่ยนมาเนี่ย
อะตีไปคร่าวๆว่า2,000 เยนต่อเดือนละกันเนาะก็คือคูณ12ก็จะเท่ากับ24,000 เยน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่เขตนะแล้วแต่จังหวัดแล้วแต่เมืองด้วย
ใช่
อืมแต่มันก็คือราคาประมาณนี้
เออแต่แบบประกันสุขภาพของญี่ปุ่นนะคือมันดีมากเลยนะอย่างเช่นแบบเราแบบเจ็บป่วยหรืออะไรมาอย่างเช่นอย่างตอนนั้นน่ะฉันเป็นไข้หวัดใหญ่คือหนักมากเลยอะแบบตอนปีสี่เนี่ยเป็นกันแบบแทบจะทั้งมหาลัยอะเอออารมณ์แบบโควิดระบาดอะไรเงี้ยน่ะเออไข้หวัดใหญ่ระบาด
อืม อืม เออ
นั่นแหละก็เราสามารถไปคลินิกแล้วก็ไปตรวจแล้วก็รับยาอะไรใช่ไหมแล้วใบเสร็จทั้งหมดอะสามารถเอาไปยื่นกับฝ่ายธุรการของมหาลัยอะแล้วก็สามารถได้รับเงินคืนหมดเลยคือเขาก็จะแบบโอนเงินคืนเข้าบัญชีเราหมดเลยอะ
อืม อืม โอ้ เออดีเนาะ
เออ ตอนนั้นก็แบบ หลักพันเกือบหมื่นอะแล้วแบบได้คืนหมดเลยคือแบบโอ้โห happy
เออดี
เคยมีรุ่นพี่ฉันคนหนึ่งที่แบบไม่รู้ว่าไอใบอันเนี้ยที่ส่งมาคืออะไรเพราะเขาแบบยังอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกเงี้ยเขาก็เลยแบบเออเก็บสะสมไว้
อืม อืม
เออไม่กล้าจ่ายทีนี้พอจะกลับประเทศอ่ะเขาก็ต้องไปทำเรื่องย้ายออกที่เขต
เออ เออ
ทีเนี้ยโดนจ่ายแบบย้อนหลังทีเดียวเป็นปึกอ่ะ
เออ
ประมาณแสนกว่าเยนทีเดียวอ่ะ
เจอทีเดียวก็ช็อกนะแสนเยนทีนึงอะ
เออ คือจริงๆเราแบบทยอยจ่ายก็จะดีกว่าแล้วมันก็สะดวกสบายด้วยที่แบบสามารถไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็ตีดสแกนจ่ายได้เลยอ่ะ
อืมคือพวกเซเว่นลอสันเออ
อืม แฟมิลี่มาร์ทได้หมดเลย
อืมเออแล้วมันก็จะมีอีกเอกสารหนึ่งที่จะส่งมาพร้อมกับใบค่าประกันสุขภาพอ่ะมันคือใบเงินบำนาญหรือว่าเนนคิงถ้าเราอายุเกิน20อ่ะทุกคนจะได้รับจดหมายนี้นะแต่ถ้าเราเป็นวีซ่านักเรียนอ่ะเราสามารถไปของดเว้นจ่ายได้
อืม
อืมก็คือเรายังไม่มีรายได้เราไม่ต้องเสียภาษีตรงส่วนนี้
แต่ว่าถ้าเกิดใครเรียนจบแล้วก็อยู่ทำงานต่อที่ญี่ปุ่นอ่ะก็ต้องจ่ายค่านี้กันทุกคน
大好き。
ส่วนค่าอาหารเนี่ยก็คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยเราจะต้องกินเพื่อความอยู่รอด
อืม
คือมีเซนเซคนหนึ่งอ่ะก่อนไปฉันแบบ เซนเซคนนั้นเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดเราแบบทำอาหารไม่ค่อยเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำอะไรกินง่ายๆนั่นแหละแต่ว่า
อืม
ในหนึ่งสัปดาห์มันควรจะแบบออกไปกินข้าวนอกบ้านอะเป็นแบบอาหารเซตอาหารเทโชคุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพื่อแบบเราจะได้แบบสารอาหารที่มันครบถ้วน
ก็อย่างฉันอ่ะก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเหมือนกันเออแต่ไปอยู่นู่นก็ต้องทำแหละไม่งั้นค่าใช้จ่ายเราจะบานใช่ไหมก็เลยจะเป็นครึ่งครึ่งว่าแบบเออก็มีทำกินเองบ้างแล้วก็ไปกินข้าวข้างนอกบ้างเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วที่เราทำกินเองกับเราไปกินข้าวข้างนอกอ่ะคือน่าจะประมาณวันหนึ่งอ่ะ1,500
อืม ใช่
เยนต่อวัน
อืม
อืมเดือนหนึ่งก็คือคูณ30ก็จะเท่ากับ45,000เยน คูณ12เดือนก็จะเท่ากับ540,000เยน
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันแล้วแต่คนเนาะถ้าดูอย่างเนี่ยไซส์อย่างคุณพี่เนี่ยผอมแห้งขนาดเนี้ยเออนางก็กินไม่เยอะหรอก
เออก็กินไม่ค่อยเยอะหรอก
เออ
แต่มันมีวิธีการประหยัดอยู่ด้วยนะแบบอย่างเช่นซูเปอร์มันก็จะมีช่วงเวลาลดราคาของมันนะอย่างแถวมหาลัยมันจะประมาณแบบ2-3 ทุ่มมันจะลดราคาแล้วก็ไปซื้อเวลานั้นแหละเคยไปแบบประมาณ5 ทุ่มก็มีนะแต่ว่าคือพอ5 ทุ่มแล้วเหมือนเขาเปลี่ยนของเซ็ตใหม่อะกลายเป็นว่าเป็นของที่ราคาแพงเพราะฉะนั้นเราต้องไปสำรวจรอบๆซูเปอร์ของเราว่าแต่ละที่อะลดราคาตอนกี่โมงแล้วเราก็ไปเวลานั้น
โอ้ โอ้โห
เออแล้วก็มีแบบเราต้องทำพวกบัตรสมาชิกอะ
อืม
พวกนั้นพอสะสมแต้มแล้วอะเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินเยนแล้วไปลดค่าของได้ตอนนั้นลดได้แบบหลายรอบเลยนะแบบทีละพันเยนทีละพันเยนเลยคือแบบเยอะมาก
<laughs>
ポイントカード、ご利用いつもありがとうございます。
โหแม่บ้านสุดเก่ามากเธอ
<laughs>
ต่อมาก็เป็นค่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆใช่ไหมในชีวิตประจำวันเรา
大好き。
อืม
อย่างแบบตอนแรกที่เราเข้าหอใหม่ๆอ่ะเราก็จะต้องแบบซื้อหมอนซื้อผ้าห่มอะไรเองด้วยคือเขามีเตียงมีเฟอร์นิเจอร์ให้แต่ว่าพวกอย่างเงี้ยเราก็แบบต้องไปซื้อเอง
อืม อืม
เออในช่วงแรกก็อาจจะแบบเออใช้เงินเยอะหน่อยแต่ว่าหลังๆมันก็โอเคละ
อืม
แล้วก็จะมีพวกค่าแบบแชมพูสบู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมใครผมยาวแบบนี้ก็ต้องแบบเปลืองค่าแชมพู
เอออยู่ญี่ปุ่นก็เลยตัดเลยนี่ตอนนี้ก็ตัดเพราะว่าเปลืองแชมพู บางทีก็แบบเออสั่ง Amazon Amazon ก็คือแบบเหมือนเป็นแบบช้อปปิ้งออนไลน์ของญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็แบบมาตุนไว้เพราะว่าสั่งทีเดียวมันแบบถูกกว่าสั่งแม้แต่ข้าวสารนะฉันอะ
เหมือนกันเพราะว่าขี้เกียจแบก
เออแบ่งไม่ไหว
แล้วก็อาจจะมีพวกค่าเสื้อผ้าด้วย
อืม
อย่างแบบตอนที่เราไปอ่ะมันเป็นฤดูใบไม้ผลิเราก็จะเตรียมแต่เสื้อที่มันแบบหนาๆหน่อย
อืมใช่อย่างเงี้ย
เออเสื้อประมาณอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพออยู่ๆไปปีหนึ่งอ่ะมันก็จะมีฤดูร้อนใช่ไหมมันก็คือร้อนมากเลยนะร้อนแบบร้อนกว่าไทยอีกอ่ะแล้วเราก็ไม่มีเสื้อผ้าไงเพราะเราเตรียมไปแค่นี้เราก็ต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่อีกเออแล้วก็แต่พอฤดูหนาวปุ๊บมันก็หนาวคือหนาวกว่าที่จะใส่อันเนี้ยได้อะก็ต้องคือต้องซื้อ
อืม
Heattech มาเพิ่มอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปด้วย
อืม เสื้อโค้ทก็แพง
ใช
เออ่แต่มันก็จะแบบมีร้านที่ถูกอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเข้าของเครื่องใช้ทั่วไปก็จะเป็นแบบไดโซะเนี่ยเนาะร้าน100 เยน300เยน 500เยนก็มีเสื้อผ้าก็จะไปซื้อร้านมือสองที่มันแบบคุณภาพยังดีอยู่อย่างงี้ก็มีเหมือนกัน
อืม อืม อืมใช่ คร่าวๆก็น่าจะประมาณ50,000เยนละกันแล้วแต่คนด้วย
อ่ะใกล้จบละตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออประมาณ1.6 ล้านละ
โอ้โห ฟังถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะเหนื่อยแบบว่า <laughs> ล้านหกล้านหกเยนใช่ไหม
เยนเยน
ล้านหกต่อไปก็จะเป็นค่าเดินทางซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบเรียนใกล้ที่พักหรือแบบอยู่หอในมหาลัยคือมันก็เดินไปเรียนได้
อืม อืม
หรือว่าบางคนจะต้องออกไปทำงานพิเศษข้างนอกนั่งรถไฟไป หรือว่าอยากจะออกไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยอ่ะมันก็มีใช่ไหม
อย่างฉันเองฉันไปตะละแตดที่ชิบูย่าทุกวันอาทิตย์เลย
ไปทำอะไรเนี่ย
ก็ไปแบบนัดเพื่อนบ้างคือเพื่อนก็ชอบมาจากไทยกันใช่ไหมมาเยี่ยมจริงๆก็คือมาเที่ยวแหละแต่ก็แบบเหมือนหาเรื่องนัดเจอก็แบบนัดเจอไปชิบูย่าก็คือเหมือนนัดไปสยามอะไรแบบนั้นอ่ะเออก็คือไปบ่อยมากแล้วบางทีก็มีเพื่อนญี่ปุ่นนัดไปด้วยนัดไปแบบช่วยทำงานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือนัดกันที่ชิบูย่านั่นแหละสบาย
อืม อืม
ก็คือบอกแล้วว่ามหาลัยมันแบบใกล้โตเกียวมากอ่ะคือมันแค่ชั่วโมงเดียวถึงอ่ะ
อืม
มันก็เลยไปบ่อยมากแล้วเราก็จะเสียเงินค่าเดินทางไปบ่อยมาก เออพวกค่าเดินทางพวกนี้มันก็คำนวณยากเหมือนกันว่าจะใช้เท่าไหร่ก็ตีไปว่าประมาณ50,000เยนละกัน
แต่ถ้าอย่างฉันอ่ะชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะเยอะกว่านั้นเนาะมีค่าชิงคันเซ็นค่าอะไรด้วย
ข้อสุดท้ายก็คือค่าอื่นๆไอ้อื่นๆเนี่ยแหละเป็นแบบตัวผ่านเงินเลย
ถูก
ใช่ไหมอื่นๆคืออะไรบ้างอย่างเช่นพวกเราคือติ่งไอดอลติ่งดาราพอมีแบบซิงเกิลออกก็ต้องไปซื้อละหรือแบบมีคอนเสิร์ตก็ต้องไปดู
ถูกต้อง
มีหนังเรื่องใหม่มาแล้วก็ต้องไปดูอีกแล้ว
ใช่
แล้วยิ่งแบบเป็นพรีเซนเตอร์แบบพวกขนมน้ำดื่มก็คือแบบ
ซื้อหมด
ซื้อหมดทุกอย่าง
เขาเรียกว่าสนับสนุนดาราสนับสนุนไอดอลของเรา
ใช่แล้วอ่ะค่าอื่นๆตรงเนี้ยมันแล้วแต่คนเนาะก็ตีไปคร่าวๆว่าสักแสนเยนละกัน
อืม โอ้โห
แสนเยนต่อเดือนนะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ต่อปีพอป่ะ
เยอะเยอะมากเยอะกว่าค่ากินเลยแม่เนี่ย
อ่ะตอนนี้ก็ทั้งหมด10ข้อเนี้ยก็บวกกันได้1,746,000เยน ก็หาร3คร่าวๆนะตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ582,000บาทก็คือประมาณ600,000 บาทนั่นแหละ
ประมาณ 600,000 แต่ ใครที่แบบกำลังคิดว่าอุ้ยเตรียมเงินไปแค่ครึ่งเดียวแล้วแบบไปหางานพาร์ทไทม์ทำแล้วก็แบบเก็บเงินเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่าก่อนไปอ่ะเราจะต้องแบบทำวีซ่าแล้วก็ต้องมี
อืม
statement มีเงินในบัญชีมีแบบคนค้ำประกัน
คือคนค้ำประกันอ่ะจะเป็นแบบพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายคือขอเป็นนามสกุลเดียวกันอ่ะได้หมดซึ่งคนค้ำประกันเราจะต้องมีรายได้ต่อปีอ่ะ500,000 บาทต่อปีแล้วก็ต้องมีเงินในบัญชีอ่ะ800,000 บาทด้วยนะเพราะว่าเขาต้องการเป็นหลักประกันว่าเราอ่ะไม่ได้เอาวีซ่านักเรียนไปทำงานที่ญี่ปุ่น
อืม
คือเราตั้งใจไปเรียนจริงๆประมาณนั้นซึ่งการไปด้วยวีซ่านักเรียนเนี่ยเราจะสามารถทำพาร์ทไทม์ได้ทั้งหมด28ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งเอาจริงๆนะมันก็ได้แค่แบบค่าอาหารค่าที่พักอะไรนิดหน่อยแหละมันก็ช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านไปได้บ้างแต่ว่าเราจะใช้แบบจ่ายค่าเทอมทั้งหมดคงไม่ไหว
อืม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำพาร์ทไทม์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เดี๋ยวจะอัดมาในคลิปในถัดๆไปละกันเรียกได้ว่าประสบการณ์โชกโชนเลยใช่ไหมคะ
ก็คนละที่สองที่เอ้ยเธอสามที่ด้วย
เออ สามที่ทั้งแบบในร้านอาหารแล้วก็ในบริษัทเอา
เออ
大好き。
วันนี้ก็จบไปแล้วเนอะกับเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆคือหลายคนที่แบบมีความฝันที่จะไปเรียนที่ญี่ปุ่นน่ะก็อาจจะแบบเริ่มถอดใจแล้วแบบโหอะไรเนี่ยเงิน600,000
อืม
700,000จะไปหาจากไหนแต่ก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการที่เราไปโดยตรงด้วยตัวเองเนาะมันก็จะยังมีแบบพวกทุนของโรงเรียนกวดวิชาต่างๆที่โรงเรียนกวดวิชาในไทยเขาโคกับทางญี่ปุ่นแล้วเขาก็มีให้ทุนแบบพาเด็กไปอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่เยอะเหมือนกันก็ให้ลองหาดูดีๆ
อืม อืม คือเราก็มีความฝันที่แบบอยากจะไปลองใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นดูเหมือนกันเราก็แบบไม่ใช่ว่าปุบปับจะไปได้นะเราก็ต้องแบบทำงาน3ปีเก็บเงินแล้วแบบทำงานนอกออกแบบอะไรอย่างงี้ด้วยก็คือแบบกว่าจะไปได้อะเราแบบทำงานตลอดแบบ24ชั่วโมง7วันเลยด้วยซ้ำอะเออเพื่อที่จะได้แบบเก็บเงินให้ได้เยอะๆแล้วจะได้ไปอะเออ
อันนี้เป็นพยานได้นะคะ <laughs> เห็นทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยเป็นคนบ้างานที่แท้ทรูนะคะทุกคน
เออ ก็นั่นแหละเออสุดท้ายก็แบบพอเราได้ไปแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันคุ้มค่านะกับเงินที่เราจ่ายไปอะคือเราอะไม่ได้ไปเรียนแค่ภาษาไงเราไปเพื่อหาประสบการณ์อื่นๆด้วยเออมันได้แบบมันเป็นประสบการณ์ที่เราแบบไม่สามารถหาจากที่ไหนไม่ได้นอกจากที่เราจะไปด้วยตัวเราเองอะ
大好き。
สำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับญี่ปุ่นในเรื่องไหนนะคะจะเป็นแบบพาร์ทไทม์ชีวิตในหอหรือแบบวิชาเรียนในมหาลัยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะพยายามเอามาเล่าให้ฟังกันต่อๆไปนะคะยังไงถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
อืม อืม
Subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。